อะไรโอ้ซีอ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 ีสตาีสซาตีสลูกอีอีออคอีดอีนะอีอีอีลูกนอตอีนะนอตอีในห้าสี่สามสองหนึ่งนอตอีลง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 สวยบล็อกเสามาบล็อกเสามาบลอกเสามาบล็อกเสามาบล็อกเสาบล็อกเสาบล็อกเสาบอกเสาบอกเสารับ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 รัับรับรัสวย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 นอตไปขายนอตไปขายนอตขายนอต โฮไว้เนโฮโฮโผไว้โฮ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 ไว้โผล่ไว้วอล์กเสามาวอลกสามาเสามาเสามาวอล์กเสามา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 เสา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 อีทในห้าสี่สามสองหนึ่งเสาอีลงสวยบล็อกน็อตไปบล็อกน็อตใครใครใครน็อตใครน็อตรอลับนะใครน็อตสเปซสเปซสเปซมันลุกมันลุกสเปซไว้สเปซไว้คีวีบิวคีวีบิวมันลุกมันลุกมันลุกคีวีบิววอกมาบอล์กมา ได้ได้แล้วบอกเลียมได้แล้วบอกไฟสนไฟสแกนลูกเซวิสไว้วิสวิตนะสวิตห้าสี่สามสองหนึ่งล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 งปิดได้ปิดได้คดบิเปซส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 เปซคำเาคำเซาคำเาโฟกัสโฟกัสเดียคาวนะเหมือนจะลิฟเหมือนจะลิฟได้แล้วบอกได้แล้วบอกนบล็อกอะบอกมาบล็อกเซาบล็อกเาม ลูกอนไว้อิอิอในเรานะบอกโอเควอน็อตวอลอลน็อตมาวอลเราละตอนนี้ในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 ลงลงสวยสวยสเปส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 ระวังโดนรับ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 ลับรับรับรับบลูอลเตาอีทมาบอเตอมาลูอออตอนนี้อนอมาดูอีนลูออนะซนอ อีนในห้าสี่สามสองหนึ่งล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 งสวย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 คิด,ดวิวคิดวิวสเปซส,สเปซส,สเปซเดเทร,นทรน์น่ทน้นจะเข้าเราอีกทีนึ่วอน็อตมาวอน็อตวอน็อตมาวอลน็อตวอกน็อตรีคุปเห็นจูปะจูอยู่น็อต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 รีก่อนรีก่อนรีก่อนได้แล้วบอกได้แล้วบอกโอเควอมาวอกอีทมาวอกอีทวอมาวอมาวอีทในห้าสี่สามสองหนึ่ลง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  สเปซสเปซบล็อกนะระวังนะม่าระวังสเปซสเปซเอ็มบล็อกมาสเปซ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 บล็อกน็อตไปบล็อกน็อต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 ระวังระวังระวังรับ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 ฮิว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 หน่อยฮิวฮิวฮิวเิาอินมาบล็อกสาอินมาสาอินมาสาอินมาเรเด่เรเดเรเด่เาอินมาสอินมาสาอินยาวยาวสาอินสาวอินรับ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  เอ้ยถกาม่ใช่วน็อตวองน็อตวองน็อตวังน็อตน็อตก่อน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 รีีวัน็อตมาวอน็อตอะยวเออวอน็อตวังน็อตวักน็อตวักน็อตวังน็อตวองน็อตวองน็อตเอามาจะอชินเดอไตเอิดอร์สไตรวังน็อตวองน็อตวอน็อตวังน็อตอทแมนกฟแมนแมนวังน็อตวองน็อตคิวม็อบคิวม็อบคิวม็อบมาอัพมาอัพไ้มาอัพนไปไป็อ 18 this. Eighteen this. It's the same with 12. Take up what? Take up what? Take up what?